สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Guide Poo นะคะแหมสภาพหน้ากับผมนี่ไม่เข้ากับบรรยากาศสักเท่าไหร่เลยนะ <laughs> โดนแฟนแกล้งตอนแรกว่าจะพากันไปกินบะหมี่เกี๊ยวค่ะแต่ปรากฏว่าเรามาจบที่ร้านอาหารญี่ปุ่นนี้ใกล้บ้านก็เลยมาลองดูนะคะตอนนี้เราอยู่กันแถวราชพฤกษ์นะทุกคนก็เลยใช้กล้องมือถือเลยไม่ได้เอากล้อง GoPro ออกมานะไม่รู้ภาพคมชัดหรือเปล่าโอเคค่ะเราก็มาเริ่มที่อันนี้ออเดอร์เขาให้ฟรีใช่ไหมอันนี้คือเสิร์ฟฟรีเลยนะคะทุกคนเพราะเราไม่ได้สั่งไปวันนี้เราสั่งไปเป็นปลาหนึ่งตัวค่ะเป็นปลาไทยแต่ทำเป็นซาชิมิครึ่งหนึ่งแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งเนี่ยเอามาทำเป็นหม้อไฟน่าจะอร่อยแหละที่เนี่ยเพราะปูเห็นแต่ละโต๊ะนะเขาสั่งเป็นหม้อไฟกันทั้งนั้นเลย นี่อะไรมาส่งมาเสิร์ฟ
เป็นซุปใสค่ะ อันนี้เติมได้ตลอดนะ
อันนี้คืออะไรอะปลาอะไรนะ
ตัวข้างล่างจะเป็น เผือกแดงครับ แล้วก็ข้างบนจะเป็นเจ้าสมุทร
วันนี้ปูจะพาทุกคนมาทานร้านอาหารญี่ปุ่นชื่อว่า Kappou Nihon นะคะอยู่แถวแถวเส้นราชพฤกษ์เดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยปูจะถ่ายบรรยากาศรอบๆร้านให้ดูก็แล้วกันเนาะ นี่นะคะเมนูอาหาร ที่เนี่ยเขาก็จะมีทั้งแบบอาหารญี่ปุ่น มันมีแบบหม้อไฟแล้วก็ซาซิมิอ่ะทุกคน เนี่ยโอมากาเสะก็มีด้วย แต่โอมากาเสะนี่ต้องจองป่ะคะ
อันนี้ของเราแบบว่าแบรนด์เก่ามีค่ะแต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนเจ้าของจะไม่มีค่ะ
อ๋อตอนนี้คือไม่มีแล้ว
เอา ขึ้นเลย
แอร์ขึ้น อันนี้เปลี่ยนเจ้าของนานยังคะเนี่ย
เปลี่ยนเจ้าของด้วยนะคะ
เราไม่ได้มากินจนกระทั่งเขาเปลี่ยนเจ้าของไปแล้วอะเธอคิดดูสิ แล้วอยู่ใกล้บ้านด้วยนะ อุ๊ยเนี่ยปลาของทะเลน่ากินทั้งนั้นเลย แหมใจร้อนจัง
บอกให้ทำซูชิมิให้หน่อยเร็ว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 
ทำอะไรนะคะ
ติดปลา
น้ำซุปนี่เขาบอกว่าเติมได้ตลอดไม่อั้นนะคะ
And I think you have to listen because the sun is up, it's a beautiful day.
มันเป็นปลาหรือเปล่า
The way is bright as the sun.
ปลาทอดกรอบ
Won't you come along?
แซลมอน
แซลมอนด้วย
It feels so right, it's rain.
อันนี้คือเนื้อแองกัสนะคะ เขาจะเสิร์ฟคู่กับผลไม้ด้วยเนี่ยเดี๋ยวเรามาชิมกัน บีบมะนาวก่อน บีบมะนาว ว้าวนี่ค่ะ แบบ medium rare นะ
There is so much love to give.
อร่อย อร่อยมาก
อืม
ตอนแรกว่าจะเอาเนื้อวากิวนะคะ แต่วากิวที่เนี่ย1,200แองกัสมันประมาณเท่าไหร่นะ400กว่าบาทเนาะ
450
450เราก็เลยเลือก 450ค่ะทุกคน
อันนี้เกลือเห็ดเกลือเห็ดทัฟเฟิลนะครับ
Me this time, baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give.
ผลไม้พีช
Something's telling me it's right.
<laughs> ตากล้องยิ้มอะไร
I knew it's you.
ยิ้มอะไรคะตากล้อง
The one to show me now and forever.
อันนี้ปลาของเราใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อีกชิ้นหนึ่งจะไปอยู่ในครัว
มันชื่ออะไรเลยจำไม่ได้แล้วเมื่อกี้ให้น้องมาถาม
เป็นปลาจวดแดงครับ
ปลาจวดแดง
ใช่ครับ เนื้อสวยมากเลยนะครับ ยิ่งถ้าเป็นตัวใหญ่กว่านี้เนื้อเขาจะเป็นสีชมพู
อ๋อ
แล้วเนื้อเขาจะสวยมาก
ให้เจนเฝ้าข้างหน้ารถ
เป็นปลาที่ เนื้อสวย
ลูกค้ารับเป็นโปร1แถม1นะครับ
ใช่ใช่ วันนี้นี่จบแล้วเนี่ย
น้ำซุปยูสุ
ครับผมจะทานคู่กับน้ำจิ้มพอนสึถ้าไม่พอลูกค้าขอเพิ่มได้นะด้วยตัวน้ำซุปมันจะอร่อยอยู่แล้ว
อ๋อ
ถ้าเกิดลูกค้าจิ้มน้ำจิ้มเยอะ มันจะทำให้เสียรสชาติยูสุแต่ว่าถ้าลูกค้าชอบที่จะจิ้มก็สามารถขอเพิ่มได้ครับ
ค่ะ เราถ่ายรูปก่อน เอาแล้วนะ ไม่จริงๆเราเขามีน้ำจิ้มของเขาอยู่แล้วนะผสม
ขอบคุณมากนะครับ
ผสมมะนาวด้วย ผสมมะนาวด้วย เราจะกินเวอร์ชั่นนี้หรือเวอร์ชันนี้ก็ได้
อืม
ลองเวอร์ชันนี้ก่อน อร่อยมาก เดี๋ยวลองมากินเวอร์ชันนี้มั่ง แต่อันเนี้ยพอบีบมะนาวมันมีความเปรี้ยวนิดนึงไงมันเลยยิ่งเด่นรสชาติเด่น น้ำพุบๆๆเลย ความเดือด นะคะ
เบียร์สดลูกค้ารับเลยไหมครับ
รับเลยค่ะ รับแก้วนึงก่อนได้ไหมคะ
ได้ครับ เบียร์สดลูกค้าขอแก้วหนึ่งแก้วหนึ่งก่อนนะครับ
เยี่ยม ฟินมาก เดี๋ยวลอง น้ำซุปกัน ปลามันไม่ต้องสุกมากใช่ไหม
อืม พอแล้ว เดี๋ยวค่อยอีก
ปิดก่อนเนาะ
อืม
เรามาชิมน้ำซุปก่อน น้ำซุปอร่อยมากอยู่แล้วจริงๆ เยี่ยมมาก ลองทดลองจิ้มกับไอ้ตัวนี้ที่เขาบอก ดี อร่อย เพราะว่าจิ้มดีกว่า เขาบอกว่าไม่ต้องจิ้มอร่อยแล้วใช่แต่ถ้าจิ้มยิ่งอร่อย <laughs> เละเป็นข้าวแกง เละเป็นข้าวแกงเลยทุกคนดู ปลาอร่อยมาก
เนื้อแน่นนะ
เนื้อแน่น ปลาเก๋าเลือดนกนะคะเนี่ย นานๆจะมีทีนี่พูดตามเชฟเลยเนี่ย อิ่มอร่อยมากๆเลยค่ะทุกคน ตอนแรกก็หลงดีใจนะ เห็นป้ายบอกว่าทานครบ 5,000 บาทนะ จะให้บัตรสมาชิก VVIP ไปครั้งต่อๆไปได้ลด 15% เราก็เลยไปแอบถามนะคะ วันนี้ทานไปประมาณ1,000 กว่าบาท ปรากฏว่าต้องครั้งเดียว ครั้งใหญ่มื้อเดียว 5,000 ถึงจะได้ทันที ไม่ใช่ว่าสะสมไมล์สะสมแต้มนะ แหมสะสมเป็นเหมือนพวกตั๋วเครื่องบินไปได้ โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ ปูก็ลาทุกคนไปก่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ปูจะพาทุกคนไปไหนอีก แล้วก็ติดตามชีวิตปูนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ วันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย Good night อันนี้ที่อยู่ของร้านนะคะ จะอยู่ตรงถนนราชพฤกษ์ นะ แล้วก็จะมีร้านค้าเยอะเลยนะ ทุกคนนี่ร้านที่เราทานกันนะคะ อันนี้พิกัดนะคะ เข้ามาตรงแถว ถนนราชพฤกษ์นะคะ ทุกคนราชพฤกษ์5ราชพฤกษ์5นะ ด้านหน้าเนี่ยจะมีเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ ทุกคนก็เลี้ยวเข้าไปจอดตรงนี้ได้เลยนะ ที่จอดรถเขาเยอะนะคะ โอเคค่ะ